ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนเสริมประสบการณ์ นี่ฮาวสวัสดีค่ะเด็กๆ เราจะมาเรียนรู้ในที่ สิบหก เรื่องศาสนาที่หนูรู้จัก ก่อนอื่น เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ Religion Religion แปลว่าศาสนา ส่งเจี้ยว ส่งเจี้ยว ก็แปลว่าศาสนานะคะ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้หรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ เรามาดูสาระการเรียนรู้ที่เด็กๆจะได้เรียนรู้กันนะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้ความสำคัญของศาสนา ศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม การปฏิบัติตนตามคำสอนของศาสนานะคะ ก่อนอื่นเราจะมาทบทวนสิ่งที่เราเรียนไปแล้ว เกี่ยวกับศาสนา ความสำคัญของศาสนานะคะ ความสำคัญของศาสนา ก็คือเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจ สอนให้ทุกคนเป็นคนดี มีความประพฤติที่ดี และถูกต้องนะคะ ศาสนาพุทธ หมายถึงศาสนาแห่งความรู้แจ้ง เป็นศาสนาที่มีพระรัตนตรัยเป็นสรณะอันสูงสุด ได้แก่ พระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ โดยมีพระพุทธเจ้าเป็นศาสดา ศาสนาคริสต์ ศาสนาคริสต์ ความสำคัญของศาสนา ศาสนาทำให้มนุษย์อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข เพราะทุกศาสนาล้วนมุ่งสอนให้ศาสนิกชนของตนเป็นคนดี และเมื่อศาสนิกชนเป็นคนดีแล้ว สังคมก็ย่อมจะปราศจากความเดือดร้อน ศาสนาช่วยให้มนุษย์รู้ว่าสิ่งใดชั่วถูกผิด ในศาสนาคริสต์สอนว่าพระเจ้าทรงประทานศีลธรรมประจำใจให้มนุษย์ รู้จักดีชั่ว มนุษย์จึงจำเป็นต้องมีศาสนาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต เพื่อเลือกกระทำแต่สิ่งที่เป็นคุณงามความดีนะคะ ศาสดาของศาสนาคริสต์ก็คือพระเยซู ศาสนาอิสลาม หมายถึงการดำเนินของสังคมที่เคารพต่อพระอัลเลาะห์และเชื่อฟังปฏิบัติตามคำของพระองค์ ศาสดาของศาสนาอิสลามคือพระอัลเลาะห์นะคะ วันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติตนตามคำสอนของศาสนานะคะ ประเทศไทยเราให้เสรีภาพในการนับถือศาสนา คนไทย จึงสามารถเลือกนับถือศาสนา ที่ตนเชื่อมั่นและศรัทธา ทั้งพระพุทธศาสนา คริสตศาสนา ศาสนาอิสลาม และศาสนาอื่นๆ ด้วยเห็นว่าศาสนามีส่วนช่วย สร้างสรรค์วัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณี ศาสนาเป็นที่พึ่ง ที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจ และปฏิบัติ ประพฤติปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดี ของชาติบ้านเมืองเรา เราเป็นคนไทยจึงควรปฏิบัติตนที่แสดงออกถึงการยึดมั่นในศาสนานะคะ เด็กๆไปดูการปฏิบัติตน ตามคำสอนของศาสนานะคะ แต่ละศาสนา เรามาดูศาสนาพุทธ การปฏิบัติตนก็คือ การตักบาตรทำบุญที่วัดนะคะ อันนี้คือวัด ตักบาตรทำบุญรักษาศีล ปฏิบัติตนเป็นคนดี ก็จะมีวัดพุทธนะคะ อันนี้คือพระสงฆ์ ต่อไปศาสนาคริสต์ก็จะมีองค์พระเยซู สัญลักษณ์ก็คือไม้กางเขนและพระเยซู โดยทุกวันอาทิตย์ ศาสนิกชนก็จะเข้าวัดฟังธรรม คนนี้คือ คุณพ่อบาทหลวงก็จะเป็นตัวแทนของ ศาสนาคริสต์ ก็จะมีโบสถ์คล้ายๆกับวัดพุทธแต่ว่าเป็นโบสถ์นะคะแบบนี้ โรงเรียนของเราก็มีนะคะ นี่คือโรงเรียนของเรา จะมีโบสถ์นะคะ ก็จะเข้าฟังธรรมคำสอนจากคุณพ่อบาทหลวงนะคะ ส่วนศาสนาอิสลาม อันนี้คุณครูจะอธิบายคร่าวๆ เพราะเรารู้ลึกรู้ไม่ รู้ไม่เยอะนะคะ อธิบายตามความเข้าใจ อันนี้คือองค์พระอัลเลาะห์ การปฏิบัติตนก็คือการ ละหมาด นะคะ การละหมาดเขาจะละหมาดที่มัสยิด คล้ายๆกับวัดพุทธวัดคริสต์ เป็นการปฏิบัติ ตามคำสอนของพระอัลเลาะห์นะคะ อันนี้คือการปฏิบัติตนของแต่ละศาสนานะคะ ศาสนาทุกศาสนา มุ่งสอนให้ทุกคนทำความดีและเว้นความชั่ว มีความเมตตากรุณาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ รักใคร่ปรองดอง สามัคคีสามัคคีกัน ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันนะคะ กิจกรรมท้ายบทเรียนให้เด็กๆเลือกภาพกับเงา อันนี้คือภาพศาสนาอะไรนะ ศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์ และศาสนาอิสลาม จะให้เด็กๆดูนะคะ ภาพไหนที่เป็นภาพเงาของศาสนาพุทธ หนึ่ง สอง หรือสามคะ ภาพที่สามค่ะ ต่อไปศาสนาคริสต์ ภาพไหนเอ่ย ของภาษาศาสนาอิสลามก่อนนะคะ ก็ศาสนาคริสต์ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปเรามาดูคุณค่าพระวรสารเชื่อมโยงกับบทเรียนที่เราเรียนมาแล้วนะคะ เกี่ยวกับความรัก พระเยซูสอนให้เรามีความรักแท้ ความรักที่สูงกว่าความรักใคร่ เป็นความรักที่ไม่เห็นแก่ตัว ไม่หวังสิ่งตอบแทน ความรักที่มอบแก่ทุกคน ความรักที่เอาชนะอารมณ์ความรู้สึกของตน จนกระทั่งสามารถรักแม้แต่คนที่เป็นอริกับเรานะคะ ความเมตตา พระเยซูเจริญชีวิตเป็นแบบอย่างของความเมตตา พระองค์เมตตาต่อทุกคน คนเจ็บป่วย คนตกทุกข์ได้ยาก และคนด้อยโอกาส พระองค์ร่วมทุกข์กับคนที่มีความทุกข์ เข้าถึงความรู้สึกและความต้องการของผู้อื่น คุณค่าพระวรสารที่เกี่ยวข้องกับบทเรียนที่เราเรียนมาแล้วนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะเด็กๆ ใจเจียนลาก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ